ณ มหานครพาราณสีอันรุ่งเรือง การถือกำเนิดของพระราชกุมารเตมี คือนำพาความปิติมาสู่ราชสำนัก ทว่าท่ามกลางเสียงแซ่ซ้อง จิตวิญญาณของทารกน้อยกลับสั่นสะท้อนด้วยความหวาดหวั่น ในวันหนึ่ง ขณะที่พระเตมีประทับอยู่บนตักของพระบิดา ทรงได้ยินคำสั่งตัดสินประหารชีวิตโจรอย่างทารุณ เสียงกรีดร้องของเหล่านักโทษ สั่นสะเทือนไปถึงดวงวิญญาณที่เคยผ่านชาติภพมานับไม่ถ้วน ในชั่วพริบตา จิตของมหาบุรุษดิ่งลึกลงสู่ความทรงจำเก่า นิมิตแห่งอเวจีมหานรกพลันปรากฏชัด เพลิงสีแดงฉานที่แผดเผาพระองค์มานับหมื่นปี หวนกลับมาตอกย้ำว่า บัลลังก์ทองที่ประทับอยู่นั้น แท้จริงคือทางสู่ประตูนรก พระกุมารผู้ตื่นรู้จึงตั้งสัจจะอธิษฐาน ข้าพเจ้าขอสละสิ้นซึ่งอำนาจวาสนา ข้าพเจ้าจะเป็นคนใบ้ เป็นคนหูหนวก เป็นคนพิการ เพื่อตัดวงจรแห่งเลือดและบาปกรรมนี้ให้สิ้นไป
จากวันนั้น เสียงหัวเราะของทารกเลือนหายไป กลายเป็นความนิ่งงันที่น่าฉงน 16 ปีแห่งการจองจำตนเองเริ่มต้นขึ้น ทรงยอมถูกตราหน้าว่าเป็นกาลกิณีบ้านเมือง
รถม้ามุ่งหน้าสู่ป่าช้าผีดิบในยามรุ่งสาง นายสุนันทสารถีขุดหลุมลึกพลางร้องไห้ด้วยความสงสาร วินาทีที่รถม้าจอดนิ่ง บ่วงแห่งคำลวง 16 ปีก็หลุดสิ้น พระเตมีก้าวลงจากรถม้าด้วยพละกำลังมหาศาล รัศมีแห่งศีลบารมีสว่างไสวไปทั่วพงไพร ทรงยกราชรถขึ้นเหวี่ยง ประดุจเป็นเพียงกิ่งไม้ เพื่อประกาศว่า พระองค์ไม่ใช่คนพิการ แต่คือผู้ที่พิชิตกิเลสได้ด้วยความอดทน วินาทีนั้น สุนันทสารถีตะลึงงันจนต้องหมอบกราบลงกับพื้น ท่านไม่ใช่คนพิการ ท่านคือมหาบุรุษ พระเตมีตอบกลับด้วยน้ำเสียงกังวานดุจเสียงพรหม เราได้บรรลุสัจจะแล้วสุนันทา บัดนี้เราอิสระจากบ่วงแห่งมารแล้ว สุนันทาอ้อนวอนขอติดตามบวช แต่พระองค์กลับตรัสสั่งด้วยเมตตา จงกลับไปสุนันทา จงนำข่าวแห่งสัจธรรมนี้ไปแจ้งแก่บิดามารดาเรา จงดับเพลิงแห่งความเศร้าโศกในใจของพวกเขาด้วยความจริงเถิด
แสงสว่างแห่งธรรมแผ่กระจายจากป่าช้าคืนสู่เวียงวัง เมื่อพระบิดาและพระมารดาได้เห็นลูกชายในชุดนักบวชผู้สง่างาม ความเขลาในใจก็มลายสิ้น พาราณสีที่เคยยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจ กลับกลายเป็นเมืองที่ว่างเปล่า เมื่อผู้คนทั้งหลายต่างละทิ้งลาภยศ เพื่อเดินตามรอยเท้าของนักบวชหนุ่ม ผู้เอาชนะโลกได้ด้วยความนิ่งสงบ นี่คือรุ่งอรุณแรกแห่งมหาทศชาติ บทพิสูจน์ที่ยิ่งใหญ่ว่า เนกขัมมบารมี คือกุญแจสำคัญสู่การตื่นรู้ที่แท้จริงตลอดกาลนาน